นะคะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะในเรื่องของ ในฟิสิกส์นะคะในบทแรกก็คือบทนำนะคะในเรื่องของการ วัดนะคะแล้วก็การบันทึกผลการวัดในทางฟิสิกส์นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูเครื่องมือนะคะเครื่องมือที่ใช้บันทึกผลที่ใช้วัดนะคะแล้วก็ส่วนมากที่เราจะคุ้นเคยนะคะก็จะมีอยู่2แบบนะคะก็คือ ตัวที่เรียกว่านะคะ ตัวที่เรียกว่าอันแรกนะคะที่เป็นแบบสเกลนะคะ เป็นแบบสเกลเหมือนภาพแรกนะคะ เดี๋ยวครูเอาปากกาก่อน นะคะเป็นแบบสเกลตัวนี้นะคะก็คือ แบบนี้นะคะ ก็คือแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะแบบนี้นั่นเองนะคะอันนี้เป็นแบบสเกลนะคะในการวัด แบบอนาล็อกนั่นนะคะ อย่างเช่น อะไรที่เป็นแบบสเกลบ้างนะคะอย่างเช่นไม้บรรทัด นะคะก็จะมีขีดที่เป็นแบบสเกลพวกตาชั่งอะไรพวกเนี้ยนะคะก็จะมีแบบที่เป็นแบบสเกลนะคะทีนี้ แบบที่2นะคะเมื่อก่อนนี้มีเฉพาะแบบสเกลนะคะพอต่อมาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนมีแบบที่2นะคะก็คือเป็นแบบอนาล็อกนะคะก็คือเป็นการแสดงผลเมื่อวัดแล้วจะเป็นการแสดงผลที่เป็นตัวเลขออกมาเลยนะคะอย่างเช่น ครูลืมบอกไปว่าแบบสเกลมีอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ประจำนะคะก็คือ แอมมิเตอร์พวกนี้นะคะโวลต์มิเตอร์นะคะจะมีอยู่2แบบใน1เครื่องนะคะแอมมิเตอร์วัดกระแสไฟฟ้าก็จะมีทั้งแบบที่เป็นสเกลก็มีนะคะแบบที่เป็น อนาล็อกหรือว่าเป็นตัวเลขก็มีนะคะแสดงผลได้เลยเราสามารถที่จะอ่านค่าจากตัวเลขได้เลยนั่นเองนะคะ นี่คือเครื่องมือนะคะที่ใช้วัดนะคะจะมีอยู่2แบบนะคะ ก็คือแบบสเกล นะคะแล้วก็แบบ ที่เป็นอนาล็อก ที่เป็นแบบดิจิตอลนะคะแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูเครื่องมือในการวัดนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่เป็นเครื่องมือในการวัดนะคะที่ นักเรียนจะสังเกตว่าส่วนมากแล้วนะคะอย่างเช่น นะคะ อย่างเช่นอันแรกนะคะ ตลับเมตรนะคะอันนี้คือคุณเนาะวัดความยาวอย่างเงี้ยวัดความกว้างของห้องความยาวของห้องอะไรพวกนี้นะคะตัวนี้จะเป็น ตัวที่เรียกว่านะคะเป็นแบบสเกลนะคะสเกลให้นักเรียน วัดไปแล้วก็อ่านค่านั่นเองนะคะตัวนี้ก็ส่วนมากเราใช้ไหมเราก็ใช้นะคะในการทดลองบ้างนะคะเครื่องมือตัวที่2นะคะที่นักเรียน จะคุ้นเคยนะคะก็คือไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบสเกลเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เราก็จะใช้นะคะในเรื่องของการ วัดปริมาณทางฟิสิกส์นะคะในการทดลองเหมือนกันนะคะต่อมานะคะตัวนี้นะคะนักเรียนจะอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะตัวนี้เรียกว่าเวอร์เนียนะคะเวอร์เนียตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือที่ เดี๋ยวในห้องฟิสิกส์เราก็มีนะคะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้นะคะวัดค่าที่มีความละเอียดมากๆอย่างเช่นอุตสาหกรรมโรงกลึงพวกนี้นะคะพวกกลึงอย่างเงี้ยนะคะจะใช้วัดค่าที่ให้ความละเอียดสูงๆนะคะแล้วก็เครื่องมือตัวนี้นะคะเวอร์เนียตัวนี้นอกจากจะให้ค่าที่มีความละเอียดสูงแล้วราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงการเก็บรักษาก็ต้องบำรุงรักษาด้วยอย่างเช่น เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนื่องจากว่าเป็นพวก เหล็ก เป็นโลหะพวกนี้นะคะก็ต้องมี น้ำยากันสนิมนะคะ เวลาวางก็ต้องวางในผ้ารองอย่างเงี้ยนะคะรองผ้านะคะจะได้เก็บไว้ใช้ได้นานๆนะคะ ต่อไปไมโครมิเตอร์นะคะตอนนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะคะที่ใช้นะคะวัตถุเนาะ วัตถุที่มีขนาดเล็กนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดความยาวหรือความกว้างของวัตถุแต่จะเป็นวัตถุที่มีขนาดเป็นชิ้นเล็กๆพวกนี้นะคะก็ให้ค่าของความละเอียด ได้สูงเหมือนกันนะคะอันนี้คือไมโครมิเตอร์นะคะอันนี้นอกจากว่า ไมโครมิเตอร์เขาจะหมุนข้างๆเนาะแล้วก็ พอเครื่องมันช่วงเนี้ย แนบกับวัตถุแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะอ่านค่าตรงสเกลที่มันตรงว่ามันหยุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็สามารถที่จะอ่านได้นั่นเองนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างของ อุปกรณ์นะคะที่เรา จะใช้นะคะในเรื่องของการวัดในทางฟิสิกส์นะคะ ต่อมานะคะทีนี้ ไม้บรรทัดนะคะอันนี้คือ การวัดนะคะที่เกิดจากความไม่แน่นอนของการวัดนะคะเนื่องจากว่าอย่างเช่นเขายกตัวอย่างตัวเนี้ยอย่างเช่นการวัดจากไม้บรรทัดเนาะนักเรียนจริงๆแล้วการวัดจากไม้บรรทัดนี่ เวลาวัดนะคะ อันนี้ย้อนกลับมาอีกแล้วนะคะจริงๆแล้วการวัดจากไม้บรรทัดนี้นะคะ ถามว่าแม่นยำไหมนะคะต้องขึ้นอยู่กับตัวของผู้วัดด้วยนะคะตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าการวัดเราต้องมองด้วยกะด้วยสายตาเนาะสายตาแต่ละคนหนึ่ง ตาสั้นตายาวไม่เหมือนกัน2สภาพแวดล้อม ข้างๆนะคะไม่เหมือนกันด้วยแสงอะไรพวกนี้มีผลหมดเลยนะคะทีนี้มันก็จะเกิดความสิ่งที่เรียกว่าเป็นความไม่แน่นอนในการวัดขึ้นมานั่นเองนะคะเขาถึงจะต้องมี ตัวที่เรียกว่าเป็น เลขนัยสำคัญนะคะตัวเลขที่มีความสำคัญในการวัดทุกตัวนะคะแม้กระทั่งตัวสุดท้ายที่เรากะด้วยสายตาก็ตามนะคะอันนี้คือเลขนัยสำคัญนะคะหลักการนับของเลขนัยสำคัญนะคะ ข้อสอบโอเน็ตบางปีนะคะก็จะถามนะคะ ตัวไหนที่เข้าข่ายที่เป็นเลข หลักของเลขนัยสำคัญพวกนี้นะคะนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะทีนี้เรามาดูเลขนัยสำคัญนะคะ เลขนัยสำคัญนะคะ หลักการเนาะหลักการไม่ยากนักเรียนมีง่ายๆมี3หลักการอันแรก ปุ๊บนะคะตัวเลขนะตัวแรกนะคะและตัวแรก เดี๋ยวนะคะ เลขนัยสำคัญตัวแรกนะคะ1นะคะ1ข้อที่1เนาะ ตัวเลขทุกตัวตั้งแต่1ถึง9นะคะ ถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญทั้งหมด นะคะไม่ว่ามันจะอยู่แบบ1 1 5อันนี้มีเลขนัยสำคัญเท่ากับ3ตัว มี 1.25 อันนี้ก็มีเลขนัยสำคัญเท่ากับ3ตัว1เอาเปลี่ยนตัวใหม่เป็น 2.732 มีเลขนัยสำคัญเท่ากับ4ตัวนะคะหมายความว่าเลข1ถึงเลข9ทุกตัวเรียกเป็นในเลขนัยสำคัญทั้งหมด นะคะนี่คือจำนวนเลขนัยสำคัญนะคะหลักการอันที่2นะคะ หลักการอันที่2เขาบอกไว้ว่าถ้าสมมติว่า0เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในเลขนัยสำคัญเนาะ นะคะ ถ้า0อยู่ ข้างหน้า 0.00025 มีเลขนัยสำคัญเท่ากับ2ตัวเนื่องจากว่า0ที่อยู่ข้างหน้าตัวเลขนี้เขาจะไม่นับเป็นเลขนัยสำคัญ นะคะ ต่อมา 0.01 มีเลขนัยสำคัญเท่ากับ1ตัว 0.000 มันจะมี0กี่ตัวก็ตามนะคะข้างหลังมาเป็นตัวเลขเดี่ยวมันก็จะมีแค่ตัวนั้นตัวเดียวนะคะนี่คือหลักการของ0ตัวที่2หลักการตัวที่2ของ0นะคะก็คือถ้า0เนี่ย มันอยู่หลัง ตัวเลขนะคะ หมายความว่า 0.00200 มีเลขนัยสำคัญเท่ากับ3ตัวเขาจะนับด้วย0ที่อยู่ข้างหลังตัวเลขที่เป็นเลข1ถึงเลข9เขาจะนับว่าเป็นเลขนัยสำคัญทั้งหมดนะคะ อันนี้คือหลักการนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ต่อมานะคะอันนี้ครูลบเนาะลบออกก่อนนะคะ อันนี้ลบออกลบออกลบออก นะคะหลักการตัวที่3นะคะก็คือตัวที่เป็น อย่างเช่น ตัวที่เป็นอย่างเช่นนะคะ ตัวที่เป็นอย่างเช่น เซตา เซตา นะคะ พาย อย่างเงี้ย นะคะ เลขนัยสำคัญไม่ถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญ นะคะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในลักษณะนี้ อันที่3ก็คือถ้าเกิดอยู่ในลักษณะของเลขยกกำลังอย่างเช่น24คูณ10ยกกำลัง2เลขนัยสำคัญมีค่าเท่ากับ2ตัวก็คือเลข2กับเลข4แบบนี้เลขที่เป็นเลขยกกำลังตัวนี้เราไม่ถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญแบบนี้นะคะอันนี้คือหลักของการนับเลขนัยสำคัญในทางฟิสิกส์นั่นเองนะคะ ครูหวังว่า จริงๆแล้ว การอัดวิดีโอมันจะ อัดได้ไม่นานนะคะนักเรียนพอครูเอาไปลงใน YouTube หรือใน ห้องเรียน Google Site เนาะมันระยะเวลาของ YouTube มันจะอัพถ้าเกิดว่าระยะเวลามันเกินเนี่ยมันก็จะอัพไม่ได้นะคะก็ครูก็ ขอจบการ วัด และก็การบันทึกผลตัวอย่างของเครื่องมือในการวัดนะคะที่นักเรียนจะเจอในระดับชั้นม.4 ในการทดลองนะคะในตอนเปิดเรียนนะคะนี่เป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นว่าจริงๆแล้วบางอย่างเราคุ้นเคยเนาะบางอย่างเราต้องทำความรู้จักไว้ก่อนแบบนี้นะคะทีนี้อยากให้นักเรียนนะคะไปทำแบบ ทดสอบนะคะ ครูอยากให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบเนาะแบบทดสอบ หลังเรียนนะคะแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ในเรื่องของ การนับเลขนัยสำคัญนะคะแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะที่ครูให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคะแนนพิเศษให้กับนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบ นะคะการ สอนนะคะในครั้งที่2นะคะ สวัสดีค่ะ